ลูทีนและซีแซนทีน สองฮีโร่ป้องกันภัยร้ายจากแสงสีฟ้า ในโลกยุคดิจิตอลเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางจอนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งล้วนแต่มีแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาทั้งสิ้น Blue Light หรือแสงสีฟ้า เป็นคลื่นแสงพลังงานสูง สามารถก่อให้เกิดอนุมูลอิสระในลูกตา ส่งผลให้จอประสาทตาเสื่อม ดังนั้นการจ้องมองแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เป็นเวลานาน จะก่อให้เกิดอาการปวดตา ตาแห้ง พร่ามัว น้ำตาไหล และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคจุดรับภาพเสื่อม ซึ่งทำให้ความสามารถในการมองเห็นลดลง เหมือนมีจุดดำบังตรงกลางภาพ ทำให้มองเห็นภาพตรงกลางไม่ชัด ซึ่งโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ดังนั้นการถนอมสายตา ปกป้องสายตาจากแสงสีฟ้าจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ลูทีนและซีแซนทีน ตัวช่วยสำคัญในการปกป้องอันตรายจากแสงสีฟ้า ลูทีนและซีแซนทีนเป็นสารธรรมชาติที่มีในพืชผัก โดยเฉพาะแครอท ข้าวโพด และฟักทอง ลูทีนและซีแซนทีนเป็นสารแคโรทีนอยด์เพียง 2 ชนิดเท่านั้นที่พบในจุดรับภาพของจอตา ลูทีนและซีแซนทีนทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องและดูแลดวงตา โดยการกรองแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคจุดรับภาพเสื่อม อีกทั้งลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจกอีกด้วย อย่าปล่อยให้แสงสีฟ้าทำร้ายดวงตาคุณ ลูทีนและซีแซนทีน สองสุดยอดตัวช่วยพิทักษ์ดวงตา